สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับไลฟ์สดเสื้อผ้ามือสองสภาพนางฟ้ากันนะคะ นี่ เรามาพบกับตัวแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นชุดเซ็ตรัดรูปนะคะ ป้ายโมเมนะคะ สีเขียวดูนะคะ นี่งานป้ายโมเม ตัวนี้นะคะอยู่ที่ รับมา 500ค่ะ แต่เราปล่อยขายเลยถูกๆสภาพดีด้วยนะคะ สภาพดีด้วย ปล่อยขายเลย เอาแค่200ค่ะ ส่งฟรี200ส่งฟรีนะคะ F F กอไก่1นะคะ ดันมาเลยค่ะ เอามาเลยค่ะ เรามาพบกับอีกตัวหนึ่งนะคะ งานไหมพรมค่ะ ตัวนี้กำลังมาแรงเลยค่ะ ตัวนี้ขอแค่100ส่งฟรีค่ะ100ส่งฟรี ดันมาเลยค่ะ คอไข่ ดัน2มาเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอ100เหมือนกันส่งฟรี ดันมาเลยค่ะ เอาที่คอไข่ค่ะ คอไข่ดัน3